เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม FC Mobile นะครับก็มีอันหนึ่งเนาะที่หลายๆคนนะครับติดเรื่อง quest ตรงนี้นะภารกิจนะครับแล้วก็ภารกิจ MLS นะครับว่า มันคุ้มไหมเนาะเพราะว่าเนี่ยครับต้องมีการแลกเปลี่ยนอัปเกรดนะครับขั้น3เนาะ50ด้วยครั้งด้วยกันนะครับซึ่งผมทำไปแล้ว49ผมก็ไม่มีนักเตะเลยนะไม่มีนักเตะอะไรเลยนะครับแล้วก็ลงทุนไปเนี่ยประมาณ 10M เองนะก็เลยจะมาแชร์นะครับวิธีการทำว่าผมทำยังไงเนาะแต่บอกก่อนนะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะในการซื้อนักเตะนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะถ้าเกิดทำนะครับทุกครั้งที่คุณทำ10 30 แล้วก็50เนี่ยคุณจะได้แพ็ค MLS นะครับแล้วก็ถ้า ครบ10วันตรงนี้นะฮะก็จะได้แพ็คใหญ่เนาะเป็นแพ็คขนาดยักษ์นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูราคาก่อนว่ามันน่าสนใจขนาดไหนนะครับอ่ะแพ็คก็จะอยู่ตรง Top Event เนาะ MLS ตรงนี้นะครับนี่ที่เราจะเปิดกันก็คือ 85ถึง97 ถ้าเป็นแพ็คขนาดยักษ์ก็จะเป็นนะครับ10 ครั้งเนี่ยก็จะเป็นแพ็คนี้เลยนะ ใช้ 2,000 FC Point หรือเพชร 12,500 นะครับโอ้โหเรียกว่าคุ้มเลยนะแล้วใครที่เติมพาร์ทนะครับแนะนำเลยว่า พาร์ทใช่ไหมพาร์ทเนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยจะได้200อันนี้ได้ 1,000 เท่ากับว่าได้ไป5ช่องฟรีๆเลยในส่วนของพาร์ทเนาะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าทำยังไงนะสำหรับใครไม่มีนักเตะเนาะนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะเพื่อนๆนะ ตรงแลกเปลี่ยนนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีนักเตะแล้วไปซื้อเนาะนะครับตรงนี้ใช้84ขึ้นไปตรง1ตัวตรงนี้ใช้80ขึ้นไป5ตัวนะครับรวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ล้านนะ1ล้าน1แสนขึ้นไปนะครับฉะนั้นเนี่ย พวกสุลต่านแรกๆเขาก็จะกว้านซื้อกันหมดเลยนะเราก็จะเห็นตลาดนะครับแดงเลยนะซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วทำยังไงเพราะว่าถ้าเกิดเรามาซื้อใช่ไหมครับ1ล้าน1แสนเนี่ยลงทุนต่อรอบ50รอบ50ล้านเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็ไม่คุ้มเนาะให้เพื่อนๆนะครับมาที่แท็บฮีโร่นะแล้วก็นะครับเลื่อนมาจะเจอ นี่ครับนักเตะครับเวอร์ชันคูณ3นะครับใช้แค่8โอกาสที่ได้คือ80ถึง97มันก็จะเข้าเงื่อนไขเมื่อกี้เลยนะครับ ซึ่งผมนั่งทำไปน่าจะประมาณ100รอบเลยแล้วมั้งตรงเนี้ยนะเรียกว่าเอียนเลยนะ ตรงนี้ก็ใช้75บวกนะครับแล้วก็6ตัวตรงนี้70บวกนะครับแนะนำว่า75บวกก็ลองดูราคานะ75ถึง78เนี่ยบางที78ถูกกว่า75ก็มีนะครับแล้วก็ตรงนี้70บวก70แดงซื้อไม่ได้นะครับให้แนะนำไปซื้อ พวก72 73ถึง75นะครับจะคุ้มกว่าเนาะถูกกว่านะครับก็11ตัวนะครับผมแล้วก็วิธีการที่ผมซื้อเนาะ ใครที่ไม่ค่อยเคยซื้อนะครับแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะ นะครับไปตลาดนะครับไปซื้อหมูไม่ใช่ครับผมมาที่ตัวกองนะแล้วก็ตรงนี้ครับเลือกนะฮะ OVR ที่ต้องการนะครับถ้าเราเลือกตำแหน่งพวกนี้มันจะราคาถูกกว่าข้างบนเนาะหรือถ้าหาเราไม่ได้ก็กดทั้งหมดเลยก็ได้แต่ถ้าอยากได้ถูกก็กดเป็นตัวตั้งรับนะครับแล้วค้นหา นะครับอันนี้ก็จะเป็นนักเตะเนาะแล้วก็ลองไล่ดูนะครับตัวไหนที่ ไม่ขึ้นอยู่ใน999นะครับขึ้นน้อยๆแสดงว่าซื้อได้ให้เพื่อนๆติดตามนักเตะไว้ แล้วก็ผมใช้นักเตะที่ซื้อนะอยู่ประมาณแค่นี้เองนะครับ ใครที่ขี้เกียจไปนั่งหาเนี่ยลองดูตามผมก็ได้เนาะตัว75เนี่ย60,000นะ73 43,000นะครับแล้วก็ตัวนี้41,000อันนี้35,000นะครับแล้วก็อันนี้60,000เนาะนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะมีเนี่ยซื้ออยู่ประมาณนะครับเพื่อนๆเนี่ย36,000 43,000 55,000เนาะเวลาที่ซื้อเสร็จผมก็จะมานะครับ กดใหม่กดซื้อใหม่ตรงนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวรับเลยแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวไม่เอาละไม่ซื้อแล้วนะเดี๋ยวยกเลิกนะครับยกเลิกการซื้อไป นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมสุ่มมานะผมได้ดีสุดเลยก็คือกุลิต90ตรงนี้นะครับตัว10ล้านแต่ว่าขายไม่ออกคนซื้อ คนขายอยู่ประมาณเยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไปดักขายเอาแล้วก็นะครับ87วิธีการนะครับเก็บของผมก็คือนะฮะหน้าเนี้ย ผมจะเก็บนะครับแรกเนี่ย87ขึ้นไปนะผมจะขายนะครับแล้วก็เอาเงินเนาะมาลงทุนต่อนะครับส่วนถ้าเกิดได้นะครับตัวไหนที่มันขายไม่ออกเนี่ยเราสามารถมาที่เหรียญนะ exchange ได้นะครับ ขั้นต่ำนะฮะ86บวกเนี่ยเห็นไหมเราแลกได้600,000นะครับก็ตามเหรียญราคาเนาะถ้าตัวไหนมันแพงมากๆเนี่ยค่อย ดักขายเอานะครับ เมื่อเราได้วิธีการแล้วนะแต่ว่ามันก็ใช้เวลาเนาะซื้อนักเตะมาทำนะครับรอบนึงเนี่ยลงทุนประมาณตัวนี้ใช่ไหมถ้าเวล70นะครับ OVR 70บวกเนี่ย11ตัวเนาะตัวหนึ่งอยู่ตีไป 40,000 ก็ประมาณ 400,000 ใช่ไหม 40,000 ก็ 400,000 นะครับอันนี้อีกรวมๆแล้วไม่ถึงแสนนะอาจจะประมาณ ให้เยอะเลย 700,000 ต่อรอบนะครับแล้วดูกันนะครับแรก นะว่าเราจะได้อะไรบ้างนี่3ตัวนะครับ ป้าบก็ให้ อุโมงค์เขียวเนาะก็คือมันก็ได้ลุ้นนะคือเผื่อว่าได้ตัวที่แบบพอขายได้ผมจะขาย87บวกนะตัวที่เหลือผมเก็บไว้นะครับอันนี้83เนาะ83โอเคนะครับอันนี้ไปแลกหมดเลยก็จะมาเข้านะครับเงื่อนไข MLS เนี่ยผมเคยได้ตัวดีที่สุดตั้งแต่แรกมา49ครั้งนะเพื่อนๆนะ ได้ตัวดีที่สุดเลยก็คือได้ตัวฮีโร่นะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวเดียวเลยนะนี่นะครับเปิดเข้าไป ได้แล้วครับโอ้โหเกลือ89นะก็ถือว่าเกลือแหละเพราะนักเตะพวกนี้มันขายไม่ได้เนาะแล้วถามว่าพี่ไอ้พวกนักเตะขายไม่ได้เอามาทำอะไรนะครับ เหมือนเดิมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาที่ฮีโร่นะฮะแล้วก็มันจะมีนี่ครับ87ถึง97 89ถึง97เราจะเอามาแลกตัวพวกนี้นะครับถ้าเราได้ตัวที่ การ์ดดีๆนะครับเราก็เอามาทำไมครับตีบวกขายเนาะซึ่งก็ผมจะไปซื้อเม็ดฟ้าตีเม็ดม่วงนะครับก็ 50% ก็ลุ้นเอาเนาะเนี่ยนะครับเราได้อะไรมาเพียบเลยเพื่อนๆเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะ91ลงมานะคืออะไรที่ผมได้วันนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับก็คือก็ใช้ได้อยู่เนาะแล้วก็ตัว93ที่บอกว่าได้ฮีโร่มานะครับก็คือตัวนี้ซื้อขายไม่ได้แต่ก็เดี๋ยวไปส่ง quest นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามารับ quest ตรงนี้ครับ50รอบนะฮะ เปิดเลยครับผมได้ตัวอะไรครับ เรานั่งทำมาหลังขดหลังแข็งทั้งวันโอ้โห บราซิลทำไมไม่เป็นอาร์เจนตินาเป็นเมสซี่เนี่ย โอ้โหถ้ามันเป็นตำนานนี่โรนัลโดเลยนะแต่มันจะขึ้นไม่ขึ้นครับนี้ได้เฟอร์มิโน่นะครับ85นะครับก็ <laughs> เรียกว่าก็เกลือแหละฮะ แต่ไม่เป็นไรเนาะสิ่งที่เราแต่มันได้เงิน1.2 ล้านนะทุกคนนะ1.2 ล้านเลยนะ1.2 ล้านเลยแต่ว่านักเตะมัน ขี้เกลือไปหน่อย <laughs> ใครจะเก็บไว้แลกก็เอาไว้แลกนะแต่ว่าอย่างเงี้ยมันยังได้ตรงนี้ไงเนี่ยมันยังได้แพ็คขนาดยักษ์อีกอันหนึ่งนะแล้วก็แต้ม MLS เนาะนะครับก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะในการทำนะฮะหมดไปถึง 10M แต่ว่าตรงเนี้ย
ไม่รู้นะ
ผมนะฮะ
ไม่คุ้ม
ตรงนี้ผมยังขายได้นะเนี่ยถ้าผมขายออกนะ2ตัวเนี่ยก็เท่ากับว่าผมเท่าทุนเลยนะทุกคนนะก็คือแบบเสียค่าเหนื่อยอย่างเดียวแต่ว่าได้แพ็คได้ลุ้นแล้วก็ได้อะไรหลายอย่างนะแล้วก็นะครับยังไงก็ฝากกันติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้เนาะก็เดี๋ยวมาทำให้อีกในคลิปหน้าถ้ามีอะไรแบบนี้ที่ต้องทำนะฮะก็ใครที่ดูแล้วเกลือไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำมันเสียเวลานะ <laughs> วันหนึ่งนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม